สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK นะคะ ในวันนี้เรามานำเสนอให้ชมกับรถ Nissan Amera ค่ะ รถปี 2012 เครื่องยนต์ 1.2 ตัว E ค่ะ ราคา 114,000 บาทนะคะ รถมือหนึ่งค่ะทุกท่าน รถสวยขับดีนะคะ มือหนึ่งนะที่นี้ก็คล้ายๆกับมือเดียวป้ายแดงนะคะทุกท่าน ไม่ใช่รถป้ายแดงนะคะ 114,000 บาท แต่งนิดๆ เครื่องเสียงอย่างดีค่ะ ไปตามสภาพนี้เลยนะคะทุกท่านดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันนะคะ พิกัดดูรถแถวพระราม 9 ค่ะ Nissan Amera เครื่องยนต์ประหยัดนะคะ 1,200 ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ ดูหนังฟังเพลงสบายค่ะ ใช้งานได้ค่ะ ปกติขับขี่ได้สบายสนใจสอบถามโดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดหมายล่วงหน้าและควรไปดูก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ ในวันนี้ admin แนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ